ไหมโอเคยื่นให้ติดไม่ติดช่างแม่งอ่ะก็ยื่นให้อ่ะ
แล้วก็ติด
ไม่ติดดิ
ええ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 
หลังออฟฟิศ
โอเคหนึ่งสองสามตบมือ โอเค
ค่ะ
ค่ะอ่ะแนะนำตัวหน่อยค่ะ
ชื่อเอียค่ะ
อ๋อ
เอีย
ที่แปลว่าหู
สระเอีย
สวัสดีค่ะชื่ออะไรคะ
ชื่อดัชมิลค่ะ
ขอเสียงปกติค่ะ
ชื่อดัชมิล
โอเค
ค่ะสวัสดีค่ะชื่ออะไรคะ
ชื่อกระต่ายค่ะ
เอาจริงๆเลย
ชื่อต่าย เพื่อนเรียก ต่ายคนสวย
เพื่อนเรียกตาย ตาย แนะนำตัวหน่อยค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะชื่ออิมค่ะ
อ่า
แนะนำตัวเลย
ค่ะสวัสดีค่ะชื่อแพรวค่ะจบจากมหาลัยราชมงคลพระนครค่ะ
เรียนคณะอะไรเอ่ย
คณะบริหารธุรกิจสาขาบัญชีเอาพี่เอียจบคณะอะไรมา
จบคณะครุศาสตร์ค่ะ
สาขา
วิทยาศาสตร์
อ๋อ
อ่ามหาวิทยาลัยเชียงใหม่ค่ะมชคณะเอ่ออุตสาหกรรมเกษตร
อ่าฮะ
คณะอุตสาหกรรมเกษตรมชเหมือนราชมงคล
อ๋อ
แต่ว่า
ชอบลอกเลียนแบบ
กูก็ไม่อยากเรียนแล้วก็มาเจอมึงหรอกนะเออมึงก็ไม่อยากเจอเหมือนกัน
จากมหาลัยเชียงใหม่ค่ะมช
คณะ
คณะมนุษยศาสตร์สาขาวิชาประวัติศาสตร์ค่ะ
อ้าวแล้ว
ทำไมถึงเลือกเรียนด้านนี้
แม่อยากให้เรียน
แล้ว มันตรงกับที่เราอยากจะเรียนไหม
ไม่ไม่ไม่ตรงค่ะเออที่จริงไม่ได้อยากเรียนคณะนี้ใช่
อยากเรียนคณะอะไร
ที่จริงอยากเรียนสถาปัตย์อยากเรียนแบบออกแบบภายใน
ภายในเลยเหรอ
ในใจคุณ
ภายในร่างกาย
ที่จริงอยากเรียนคณะนี้นี้ไหม
จริงๆอยากเป็นคล้ายๆแพลเลยนะอยากเป็น interior designer
อ๋อ บริษัทนี้มันมีแต่นักออกแบบทั้งนั้นเลย
แต่พอดีก็ไม่ได้แบบไปสอบไปอะไรสอบที่เดียว
เอาแล้วทำไมพี่พี่เอียถึงเลือกเลือกเรียนครูรู้ล่ะไม่เรียนครูเรียน
เรื่องของใคร จริงๆก็ ไปสอบกับเพื่อนแหละ
อ๋อตามเพื่อนไปใช่ไหม
ผู้หญิงหรือผู้ชาย
ส ที่เดียวไม่ไปสอบแอดอะไรที่ไหนเลยสอบที่เดียวแล้วได้ก็เอาเลย
อ๋อ โอเค ทำไม ดันมิวอยากเรียนคณะนี้ไหม
ไม่อยาก
แล้วทำไมเรียนคณะนี้
เออลืมไปรายงานตัวพยาบาลค่ะ ก็เลยต้องมา
อ๋ออดเป็นพยาบาลสาวอ๋อและอย่างนี้มัน
เกือบจะได้เป็นแล้วนะคะ
ความฝันดันมิวคืออยากเป็นพยาบาลปะ
ไม่อยากก็ไม่
ไม่ต่างอะไรกับกู
ก็ไม่อยาก
แล้วเอาแล้วทำไมไปเรียนทำไมตอนแรกอยากเป็นพยาบาล
เพราะว่าพ่ออยากให้เข้าข้าราชการเฉย
อ๋อ แล้ว
ๆแล้วเพราะว่าลืมไปรายงานตัวก็เลยโดนพ่อด่าไป ก็งอนไปประมาณเดือนหนึ่งมั้ง
อ่า
แล้วก็มันมีรอบ admission ตอนนั้นมันมีรอบ admission
อืม
ก็เลยไม่รู้จะทำอะไรอยากทำขนมเฉยๆก็เลยเลือกเข้าคณะนี้
อ๋อ อ๋อโอเค เอ่อทำไมเลือกเรียนคณะนี้อ่ะอยากเรียนคณะนี้เปล่าแต่แรก
ไม่ได้อยากเรียนคณะนี้แล้วก็ไม่มีคณะที่อยากเรียนด้วย แล้วทำไมถึงมาจบที่คณะนี้ก็ไม่รู้เหมือนกัน
มันจำพัดจำผูได้ไหมเนาะ อ้าวแล้วเอออิมอยากเรียนคณะนี้แต่แรกเปล่า
ไม่ไม่มีความคิดที่อยากเรียนประวัติศาสตร์เลยเพราะว่าตอนอยู่มปลายก็ไม่ได้ชอบประวัติศาสตร์ด้วย
แล้วมึงไปเรียน
ทำไมแล้วทำไมถึงเข้าคณะนี้อ่ะ
ก็คือย่ออ่าตอนที่ยื่นเขาเรียกว่าโควต้าภาคเหนือ
อ๋อ
ไม่ติดก็คือพ่อกับแม่อยากให้เรียนสายส่วนดอกก็คือแพทย์สัตตะ
แต่แต่แต่
แต่คะแนนไม่ถึง
ไม่ถามลูกเลย
ก็คือแบบว่าอ่ะไหนๆเรียนสายวิทย์มาละก็เข้าคณะสายวิทย์สิกว่าโอเคอยากได้ใช่ไหมโอเคยื่นให้ติดไม่ติดช่างแม่งอ่ะก็ยื่นให้อ่ะ
แล้วก็ติด
ไม่ติดดิ
ええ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 
อ๋อหมายถึงเรื่องแพทย์นะ
อ๋อถ้าติดแล้วเขาจะมาเรียนทำไมผี
เอาแล้วแล้วอ่ะถ้าแบบผ่านช่วงมหาลัยแล้วก็รู้สึกว่าการไปเที่ยวแล้วถ่ายคลิปแล้วมันได้เงินคือมันได้ทั้งเที่ยวแล้วก็ได้เงินด้วยอย่างเงี้ยเออชอบแบบนั้น แต่ว่าถ้าถามว่าความฝันแบบตั้งแต่เกิดมาเงี้ยก็ไม่มี <laughs> ถามว่าเอออยากเป็นอะไรก็ไม่รู้อย่างเงี้ยเออจริง
อืม
ถ้าตัดเรื่องทำงานตอนนี้ไป
ๆเออ
อยากทำอะไรก็คงไม่อยากทำอะไรแหละเนาะความฝันหลายๆคน
อยากถูกหวยถูกหวยแล้วก็นอนมาได้
รวยอ่ะ
สิบสองล้านไม่พอนะขอสามสิบล้าน
หกสิบล้านเลยค่ะ
หกสิบล้านเลย
เออ แล้วที่จริงอยากเป็นอะไรความฝัน
อยากเป็นเจ้าของผับเพราะอยากเต้น
Block it just like that.
เป็นอิงฟ้า
แล้ว มีความฝันไหมความฝันอยากเป็นอะไร
ความฝันแบบเพ้อเจ้อเหรอ
อ๋อเออเพอเจอก็ได้เป็นไปได้ก็ได้แล้วแต่
อยากเป็นนายก
เป็นนายกได้ไหม ละเล่นอ้ยากเป็นจริงๆอยากเป็นนักกีฬาอาชีพนะแต่ว่าแบบสูงสูงไม่ถึง
ได
อ๋อ มีความฝันไหมอยากเป็นอะไร
ตอนเด็กๆอยากเป็นนักวิทยาศาสตร์ เพราะว่ามีพี่เรียนจบด็อกเตอร์
อ๋อ
แล้วก็แบบเวลาดูการ์ตูนมันก็จะมีไอ้หลอดทดลองวิทยาศาสตร์ใส่ชุดคลุมแล้วก็ใส่แว่นอะไรอย่างงี้ใช่ป่ะ
อืม
เออนั่นแหละ
อืม
รู้สึกว่ามันเท่ เกี่ยวกับเรื่องส่วนตัวนิดนึงเนาะ
อ่าฮะ
อืม ก็เลยอยากถามว่าด้วยความที่เวลาทำงานเราต้องมีวันหยุด
อ่า
วันหยุดชอบทำอะไรมากที่สุด เอาแค่หนึ่งอย่างที่ชอบทำมากที่สุด
ถ้า เอาเป็นเอาเป็นตั้งแต่ถ้าตอนอยู่กรุงเทพเนาะถ้าตอนอยู่กรุงเทพอะวันหยุดก็คือไปต่างจังหวัด เออไปต่างจังหวัดกับเพื่อนแต่ว่าถ้าตอนอยู่นี่ก็คืออยู่บ้านเลี้ยงหมานอน <laughs> ดูซีรีส์อะไรเงี้ย
กลางคืนมัน slow life
เออ มัน วันหยุดพี่อะชอบทำอะไรคะ
วันหยุดก็ส่วนมากดูการ์ตูนอนิเมะ
อ๋อ
อ๋อ
อ่าดูอนิเมะ
วันหยุดอะวันหยุดอะพี่ชอบทำอะไร
ก็นอนว่างๆผู้ชายก็ขอมาเล่นอะไรเงี้ย
เออ
แค่เซ็ง
ไม่ค่ะ
ชื่ออะไร
ช่วงนี้ว่างมึงดูไลฟ์อิงฟ้า
ข้างรัก
นอนวงเล็บข้างผู้ชาย
นอนกับใคร เลิศ
สุดยอด
โอเค แล้วอิมวันหยุดวันหยุดแบบงานอดิเรกชอบทำอะไร
ชอบนอน ชอบนอนมาก ย้ำแบบมาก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 
เออ โอเค ก็เออเรามีอีกหนึ่งตำแหน่งนะก็คือกราฟิกแล้วก็ตากล้องของเราก็คือโป้งเหน่งแต่ว่าไหนเอามือออกมาหน่อย
ไม่เอากล้อง
<laughs> คือว่าไม่เสนอตัวนะคือ
เขินเขิน
ตอนนี้ในบริษัทเรามีทั้งหมดหนึ่งสองสามสี่ห้าหก
เจ็ด
พนักงาน
พี่ขวัญ
ขวาน
เออว่ะขวานดิ
อ่า
อ่ะเรามีบริษัทเรามีทั้งหมดเจ็ดคนนะคะแต่ว่าตอนนี้อีกคนนึงติดภารกิจสำคัญอยู่ค่ะก็เลยไม่ได้มา
รอบหน้ามาแน่เนาะ
<laughs>
อี พีหน้า
อ่ารอบหน้ามาแน่ค่ะ
อยากให้ทุกคนรอชมเพราะว่าเพื่อนอ่าหน้าตาดีมาก
อ๋อเพื่อนโสดนะคะอ่านี่ก็โสดนะคะ <laughs> โอเค
โอเคบ๊ายบายหนึ่ง
บ๊ายบาย